มีเรื่องที่กำลังร้อนๆซึ่งท่านสมาชิกเสนอให้ทางสภาทอล์คได้ร่วมพิจารณาด้วยนะครับมีสินค้าที่สั่งซื้อกันทางออนไลน์บ้างออฟไลน์บ้างนะครับแต่ไม่ตรงปกถึงขนาดมีคนปลอมเป็นปลัดกระทรวง ไปหลอกยืมเงินนายอำเภอครับ นี่มีกล้ากันขนาดนี้นะทำเป็นรูปปลัดกระทรวงไปด้วย นายอำเภอก็เอะใจครับเลยโอนไปให้1 บาทนะ โอนไปเป็นหลักฐานแล้วไปแจ้งความอะ โชคดีที่เป็นปลัดกระทรวงปลอม ถ้าเป็นปลัดกระทรวงจริงเนี่ยโอนไปบาทหนึ่งได้โดนย้ายเลยนะเนี่ย เกือบหลุดไปเป็นกำนันนะ ปลัดกระทรวงจริงไม่มียืมตังค์ใครหรอกครับเขารวยตั้ง 6-7 พันล้าน ท่านสมาชิกครับเรื่องปลอมนี่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ ท่านสมาชิกจากเชียงใหม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มีอะไรไปเกี่ยวกับเรื่องไม่ตรงปกบ้างครับ
โยหัตถาวันทากราบนบ ท่านประธานที่เคารพเลขานุการสภาที่น่าฮัก และเพื่อนพ้องสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพ
ท่านสมาชิกครับ
ครับ
โดยทั่วไปไม่ต้องทักเลขานะฮะ ทักแค่ประธานสภานะครับตามข้อบังคับครับ
ข้อบังคับก็จริงครับแต่การฝืนใจ มันทำมาได้ครับฝืนใจมาได้ ท่านประธาน
อย่าทักเกินข้อบังคับนะครับ
ครับผม ท่านประธานอย่าฝืนใจผมอย่าฝืนใจผม
ท่านสมภาคครับมีผู้ประท้วงแล้วครับเนี่ย ท่านสมาชิกจาก101ประท้วงท่านแล้วครับ
ท่านประธานนะควบคุมดูแลเรื่องการประชุมให้มันอยู่ ในร่องในรอยหน่อยฮะเพราะว่าผมเรียนท่านประธานหลายรอบว่าถ้าร้องไห้เมื่อไหร่นั่นคือไม่มีอะไรพูดแล้ว
ถึงหมดมุกถึงขั้นร้องไห้เลย
ต้องให้นั่งได้แล้วฮะ
ท่านประธานครับผมขออนุญาต
ท่านมีเรื่องหรือเปล่าครับที่ลุก
มันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นในฐานะเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมท่านประธานครับ เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว เกี่ยวข้องกับที่ท่านประธานได้อู้ถึง ผมขออนุญาตชี้หน้าท่านประธาน
นักเลงหรือเปล่ามาชี้หน้าคนโน้นคนนี้
ผมชี้หน้าเพื่อจะบอกท่านประธานว่าผมกำลังจะอู้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในหัวใจของผมมีแต่ประชาชนคนทั่วไป ผมเป็นเจ้ากระทรวงที่ลงไปแตะถึงพี่น้องประชาชนคนทุกวัย แล้วก็หูมาว่าปัจจุบันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ อยากร้องไห้ ละอ่อนครับท่านประธานครับ ละอ่อนที่เชียงใหม่อยากเล่นลูกโป่งไปซื้อลูกโป่งทุกทีกับแก่นละ15 บาท10 บาท นี่ขายลูกโป่งแก่นละ50 ถึง 100 บาท
แล้วมันมีปัญหาอะไรครับ
ก็นั่นแหละครับแทนที่จะได้ลูกโป่งธรรมดาเด็กเอามาสูดดมครับ เป็นไนตรัสออกไซด์
อ้าวแล้วหัวเราะทำไมครับ
ก็ไนตรัสออกไซด์มันเป็นแก๊สหัวเราะ
ทำไมต้องให้เด็กไปดมอย่างนั้นนะครับ
กันนี่แหละครับมันซื้อยังไปได้แหมยัง พี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนเพราะตำรวจก็มาจับ
ผมว่าเอามาให้ผู้ชมของเราดีกว่านะครับ
มันจะเป็นยาเสพติดในวันข้างหน้าซึ่งระบาดแพร่หลายตามผับตามบาร์ต่างๆเน็กไปถึงหน้าโรงเรียนแล้ว
อย่างนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องจัดการ
อย่างเด็ดขวดครับท่านประธานครับ
เด็ดขาดนะ
เด็ดขาดครับ
ไปเกี่ยวอะไรกับขวดครับ
มันก็เกี่ยวอะครับเพราะกินต่อยครับ เนี่ยแหละครับเป็นความเดือดร้อนในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในหัวใจของผม มีแต่เลขานุการสภา
ท่าน
ท่านประธานนั่งลงได้แล้วไม่มีสาระอะไรเลย
มันจะมีผู้ประท้วงตรง
ก็นี่ผมกำลังจะพูดว่ามันบ่ตรงปกท่านประธาน
ครับ อย่างนี้เดี๋ยว นี่ท่านอารมณ์เด็กมากเลยนะครับ ถึงขั้นกระโดดกระทืบพื้นเลยเหรอครับ นั่งลงเลยครับ ท่านจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจัดการลูกโป่งหรือจัดการตัวท่านก่อนดีครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ
เอาลูกโป่งก่อนนะท่านเสน่ห์
ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผมมีข้อสังเกตนิดหนึ่งครับดูการประชุมเริ่มต้นแล้วเนี่ย เหตุเพราะว่าท่านประธานนี่น้ำเยอะเกินไปครับท่านประธานครับ <laughs> ทำอะไรไม่เป็นเรื่องเป็นราวท่านประธานมีแต่น้ำครับท่านประธานครับ
แต่ไม่ใช่น้ำเล่นๆนะครับน้ำสิงนะครับ
ถูกต้องครับอย่างนั้นใช้ได้ครับท่านประธานครับ ของเราต้องปรับตัวให้เหมือนเข้ากับน้ำให้ได้ท่านประธาน อยากจะแนะนำท่านประธานว่าไหนๆท่านประธานมีน้ำแล้วเนี่ยช่วยเอาเนื้อขึ้นมาวางไว้บ้างก็ดีครับท่านประธานครับ
ถ้าเนื้อต้องขออนุญาตตำรวจก่อนนะ
อ๋อ ตำรวจไม่พอครับตอนนี้ต้องใช้หลายที่ครับท่านประธานครับ ฝากท่านประธานไว้หน่อยครับ
ครับขอบคุณครับท่านเสน่ห์ครับ ฟังเสียงสุภาพสตรีบ้างนะ
กราบเรียนท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพนะคะดิฉันช่อเทียมพนิเกียนค่ะวันนี้นะคะดิฉันมีเรื่องที่น่าเศร้าใจพูดถึงเรื่องไม่ตรงปก Digital Wallet ขณะนี้เนี่ยจัดตั้งรัฐบาลมาร่วมครึ่งปี ยังไม่เห็นมีทิศมีทางอะไร ตั้งคณะกรรมการศึกษาล่าสุดประชุมแล้วยังเลื่อน ดิฉันอยากจะฝากท่านประธานนะคะปรึกษาไปยังคณะรัฐบาลว่า นโยบายเรือธงของท่านเนี่ย จะทำเสร็จเมื่อไหร่ และจะได้ใช้เมื่อไหร่ประชาชนจะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกี่โมงค่ะท่านประธาน
เกรงว่านโยบายจะไม่ตรงปก
นโยบายไม่ตรงปกประชาชนก็ออกจะตกใจ
ครับเรื่องนี้เดี๋ยวทางฝ่ายรัฐบาลคงจะ ได้ชี้แจงนะ ครับเนี่ยลุงป้อมยกมือ
เชิญค่ะ
น่าจะ ชี้แจงเรื่องนี้นะ ครับเชิญท่านนั่งฟังได้
ท่านประธานสภาที่เคารพ
ครับและลุงป้อมพูดไม่ตรงไมค์ครับ
ท่านสมาชิกครับ อ้าว
ครับเราพูดเรื่องไม่ตรงปกท่านพูดไม่ตรงไมค์อ่ะ
คือ จริงๆแล้ว
ท่านลุ
วางไม่ตรงโต๊ะ
ง
จริงๆแล้วนี่ครับผมเตรียมไว้แล้ว เงินดิจิตอลนี่ครับ 10,000 บาท เดี๋ยวผมจะแจกในสภาเลยนะครับ
โอ้นี่เงินดิจิตอลของท่าน
นี่เตรียมไว้แล้วครับเตรียมไว้แล้ว
โอ้เป็นเช็คเป็นเงินดิจิทัล
อันนี้เช็คนะครับแจกก่อนเอานี้เป็น
นะ
sample นะครับ
นี่เราได้ใช้ทันชาตินี้หรือเปล่าครับเงินดิจิทัลของท่าน
เวลาจะใช้นะครับท่านประธานก็เผาไปครับ
โอ้แล้วใครจะใช้ก่อนครับเงินดิจิทัลของลุงป้อม
ผมว่าในนี้ก็มีหลายคนที่จะได้ใช้นะครับ
ท่านประธานคะ
ครับ
ดิฉันขอนำเรียนท่านประธานนะคะฝากไปยังรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งให้ทางรัฐบาลเนี่ยรีบไปศึกษาดูงานตามดิจิตอลวอลเล็ต จะได้นำมาใช้ให้ประชาชนในภพชาตินี้เนี่ยได้ใช้กันสักทีขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับ ขอบคุณครับท่านสสหนังเดียวเนี่ยเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาทอล์คสำหรับเงินดิจิตอลที่ลุงป้อมมอบให้มาเนี่ยนะครับ ถ้าลุงป้อมได้ใช้ก่อนผมสัญญาว่าผมจะบวชและจะไปสวดให้ฟรีครับแค่นี้ครับ
ท่านรองนายกจะชี้แจงเรื่องเงินดิจิทัลก่อนนะ เชิญครับท่านพนมปีเจริญนะ
ท่านประธานครับผมพนมปีเจริญครับ เรียนท่านบิ๊กป้อมที่เคารพ ผมว่าสิ่งที่ท่านนำมาแจกเนี่ยน้องเดียวพูดถูกแล้วครับมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเผาก่อนครับ แล้วเรียนบิ๊กป้อมครับอากงผมมาเข้าฝันครับ บอกว่าตอนนี้ไม่ต้องเผาอะไรไปให้แล้ว เพราะว่าที่นั่นมีครบมีพร้อมแล้วจะซื้อที่ห้างไหนก็ได้ เพราะว่าไม่รู้ไอ้ใครคนไหนเขาเผาห้างไปให้ 3-4 ห้างครับ ไม่ต้องเผาอะไรไปให้แล้วครับโดยเฉพาะพวก iPhone เนี่ยนะครับไม่ต้องเผาครับ เพียงแต่ว่าเครือข่ายมันยังไม่ค่อยดีครับ ต้องรอเจ้าของเครือข่ายที่ชั้น 14 ไปช่วยปรับระบบให้หน่อยครับ หรือว่า ถ้าเพื่อความแน่ใจลุงป้อมไปดูงานอีกสักพักก็ดีนะครับ อย่างน้องช่อว่า ด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ท่านสมาชิกครับเรื่องญัตติไม่ตรงปกนี่มันเกิดขึ้นในหลายๆเรื่องแล้วก็หลายเหตุการณ์นะครับผมคิดว่าผู้ที่เสนอญัตติเป็นทางพรรคฝ่ายค้อนนะครับเชิญท่านผู้นำพรรคฝ่ายค้อน ท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับ
ท่านประธานสภาผู้ทรงเกียรติท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ก่อนอื่นจะต้องพูดถึงเงินดิจิตอลสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้มันกลายเป็นดิจิตอลกงเต็ก แปลว่าดิจิตอลที่อากงงงเต็กครับท่านประธานครับ ได้รับไปก็ทำอะไรไม่ถูก เอามาแก้ขัดไปอย่างนั้นเองวันนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่มันเดือดร้อนกันไปหมดเพราะว่า เขามีการอะไรครับท่านประธานเวลาซื้อสินค้าก็ซื้อสินค้าออนไลน์หรือไม่ก็ซื้อสินค้าออฟไลน์ ท่านประธานท่านทราบไหมรัฐบาลเนี่ย ที่เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยไอ้ออนไลน์ไม่รู้จะมีความหวังหรือเปล่า ออฟไลน์ก็ไม่รู้จักครับท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ไม่เคยรู้จักเรื่องออฟไลน์รู้จักแต่ off เด็กครับท่านประธานครับ
นั้นเป็นยุคเก่ามากเลยนะครับ
โบราณมาก โบราณขนาดไหนก็ดูหมอนวดของท่านป้อมดิครับ ยังกินหมากอยู่เลยครับท่านประธานครับ
รุ่นนี้ฝีมือดีนะครับ
จับกระใสครับท่านประธานครับ
เขาต้องนวดให้ผม แต่ผมต้องนวดให้เขาครับ